โรงเรียนมิตรภาพ หก สังกัดกลุ่มเมือง เจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต หนึ่ง บริหารงานโดย นายสุวิทย์ คำดวง ผู้อำนวยการโรงเรียนมิตรภาพ หก นโยบาย วิทยาการคำนวณ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นศตวรรษแห่งเทคโนโลยี ซึ่งการพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพนั้น มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ และเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม ในการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนมิตรภาพ หก ให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาการคำนวณ มีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้ทักษะการคิดเชิงคำนวณ การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และเป็นระบบ มีทักษะในการค้นหาข้อมูล หรือสารสนเทศ ประเมิน จัดการ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำสารสนเทศไปใช้ในการแก้ปัญหา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ สื่อดิจิทัล เทคโนโลยี และสื่อสารอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน มีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรม โรงเรียนมิตรภาพ หก ดำเนินการจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาการคำนวณ ดังนี้ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ร่วมกันประชุมวางแผน ทำความเข้าใจ ศึกษาหลักสูตร ตัวชี้วัด สาระต่างๆของวิชาวิทยาการคำนวณ ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้ และนำมาต่อยอดในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นให้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งสามสาระ สาระวิทยาการคอมพิวเตอร์ เน้นให้ผู้เรียนสามารถแสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน การแก้ปัญหา หรือเขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้ จัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน ในการกระตุ้นและดึงผู้เรียนให้สนใจบทเรียน ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติและคิดวางแผนแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ โดยสามารถดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จได้ สาระการรู้ดิจิทัล เน้นให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี ใช้และปฏิบัติตามข้อตกลง เข้าใจสิทธิ หน้าที่ และเคารพสิทธิของผู้อื่น สามารถดูแลรักษาอุปกรณ์เบื้องต้นได้อย่างเหมาะสม สาระ ไอ ซี ที มุ่งเน้นให้ผู้เรียน รวบรวม ประเมิน นำเสนอข้อมูลสารสนเทศอย่างหลากหลาย สามารถแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้ นิเทศติดตาม สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ โดยศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาการคำนวณ ผู้เรียนสนุกสนานกับบทเรียน กล้าคิด กล้าแสดงออก และสามารถใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และเป็นระบบได้ ผู้เรียนรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี สามารถนำความรู้ที่ได้ ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันและอนาคต กระบวนการเรียนการสอน เป็นรูปแบบบูรณาการร่วมกับวิชาอื่น ผู้เรียนสามารถคิดต่อยอดและปฏิบัติได้ ปัญหาและอุปสรรค ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ โรงเรียนมีจำนวนค่อนข้างจำกัด ซึ่งส่งผลทำให้ไม่เพียงพอต่อจำนวนของผู้เรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนมิตรภาพ หก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการดำเนินงานด้วยดีเสมอมา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ